ช่วงนี้เรียกว่าหนักกันเลยทีเดียวครับมิจฉาชีพโทรหลอกเหยื่อปลอมเป็นตำรวจคราวนี้โทรหลอกคุณยายให้โอนเงิน แต่โชคดีที่คุณยายมีแอป
Whoscall
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย
จบแล้วพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยย่ออะไรแดกวะ
ก็ไปทำงานดิ
ใครวะ Whoscall
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย
อยากทำไหมงานอ่ะ
ครับอยากครับ
วุฒิการศึกษามีไหม
มีครับ
สำเนาทะเบียน ใครวะ อ๋อ เว็บพนัน
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
Whoscall
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครรับสายเลย สงสัยทุกคนมี Whoscall เบอร์ใครก็ไม่รู้ แต่กูรู้
ว่าเป็นไรเดอร์ที่เป็นคนโทรมานี่เอง เอ๊ะเดี๋ยวคุณ นี่มันโจรที่กลับใจเนี่ย
ชีวิตกูเปลี่ยนได้เพราะ Whoscall
เรา จะต้องมีอนาคตที่ดีขึ้น สะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น แล้วอย่าลืม
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย
ยังไงต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่หางานให้เขาทำ
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วก็กลับเนื้อกลับตัวซะนะ
ครับพี่ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับ
เป็นคนดีนะ จ้ะ แล้วเราอะกลับตัวเหมือนกันไหม
ไม่อะ
อ้าว
ก็อย่าเหี้ย
ทำไมมึงไม่กลับเนื้อกลับตัว
เฮ้ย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 
คนอื่นเขาเดือดร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอปเอิบโพดงโพดักลืมหมดอ่ะทวนใหม่ โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสายและอย่าลืม Whoscall Whoscall